เอาละค่ะโต๊ะข่าวบันเทิงของเราวันนี้นะคะ จะปิดท้ายกันด้วยความในใจความประทับใจของหนุ่มเจมส์มาค่ะ กับการมาร่วมงานช่อง สาม นะคะ ในเดือนครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีช่อง สาม แบบนี้ค่ะ วันนี้
Happy Birthday นะครับช่อง สาม ครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของช่อง สาม มา หลายปีมาก ๆ แล้วนะครับ น่าจะประมาณ เจ็ด ปีได้นะครับ ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมาก ๆ ที่ได้รับโอกาสนี้จากจากทางช่อง สาม ครับ การร่วมงานกับช่อง สาม เนี่ย นอกจากจะได้เพื่อนแล้ว เรารู้สึกว่าเราทำงานกันเป็นครอบครัวครับ ตั้งแต่วันแรกเลยก็จะเป็นครอบครัวมาตลอด การได้รับละครเรื่องหนึ่งเนี่ยมันคือความรับผิดชอบ ที่ยิ่งใหญ่มากๆจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบเอ่อที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จนกระทั่งเราได้มา เล่นละครเป็นพระเอกในเรื่องคุณชายเนี่ย คุณรับกุหลาบผมแล้ว ผมอยากจะถามคุณว่า คุณจะไปทานข้าวกับผมได้ไหมครับ ความรับผิดชอบ ความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันก็สอนให้เราโตขึ้นในตัว เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเด็กคนอื่นที่อายุวัยเท่ากันเนี่ยเราอาจจะมีประสบการณ์ มีความคิดที่โตกว่า คนทั่วไปใช่แค่นั้นเองครับสองเรื่องที่จะได้ดูปีนี้ครับก็คือเอ่อสองเสน่หาแล้วก็ดวงตาที่สามครับซึ่งก็คือเรื่องนี้ตอนแรกไม่ยังไม่เคยได้เล่น comedy ก็เนี่ยเพิ่งมาได้เล่น comedy ครับแต่จริงๆไม่ว่าจะบทบาทไหนก็ตามคือถ้าเรากลับได้มีโอกาสกลับไปเล่นซ้ำอีกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราเชื่อว่ามันสนุกอยู่แล้ว เพราะว่าทีมงานก็เป็นทีมใหม่นางเอกนักแสดงทุกคนก็เป็นนักแสดงเอ่อที่วนกันมาเจอกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีเรื่องไหนที่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ